สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่กันแบบไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคำพูดก็อาจจะแบบติดๆขัดๆบ้างเล็กน้อยนะเพื่อนๆนะ วันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะเพื่อนๆที่บางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยท่านไม่มีพระชายาไม่มีมเหสีนะครับไม่มีคนรัก ซึ่งทัศนคตินี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมานานแล้วนะ เพราะว่ามีทั้งนิยายมีทั้งละครมีทั้งภาพยนตร์นะที่จะสื่อไปในทางที่สมเด็จพระนเรศวรนะท่านเป็นแบบมหาราชชาตินักรบนะ คือท่านเนี่ยจะคิดแต่เรื่องของการกู้บ้านกู้เมืองแล้วก็เรื่องของศึกสงครามนะเรื่องของความรักส่วนพระองค์เนี่ยจะมีน้อย แต่โดยความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์แล้วนะการที่ จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้นะจำเป็นจะต้องมี อะไรมากกว่าการสู้รบคือมันยังมีอะไรหลายอย่างอีกหลายมิตินะ อย่างเช่นพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเห็นไหมท่านก็จะมีพระชายาแต่ละเมืองใช่ไหมครับจะมีพระชายามีพระมเหสีมีสนมอะไรก็ว่ากันไปในแต่ละเมืองเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง เมืองประเทศราชใช่ไหม ส่วนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ลักษณะก็คล้ายคลึงกันนะครับแต่ บรรดาพระมเหสีพระสนมเนี่ยมีการจดบันทึกไว้ไม่ได้มากนะเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย มีการจดบันทึกว่ามีพระมเหสีทั้งหมดเนี่ย4พระองค์ด้วยกันนะ พระองค์แรกเนี่ยจะเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆแน่นอนก็คือ มณีจันทร์นะ มณีจันทร์เนี่ยต้องบอกว่า เป็น ตัวละครหนึ่งที่อยู่ในทั้งภาพยนตร์อยู่ในอะไรหลายๆอย่างนะซึ่ง เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะมีความเข้าใจว่ามณีจันทร์เนี่ย มีตัวตนจริง ซึ่งมณีจันทร์นะก็มีตัวตนจริงนะในบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างเช่นบันทึกร่วมสมัยของวันวลิตนะที่เขาเข้ามาอยู่ในช่วงของราชวงศ์ปราสาททองเนี่ยเขาก็ได้ระบุถึง เจ้าขรัวมณีจันทร์ซึ่งเป็นพระชายาม่ายของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเคยเป็นพระมเหสีด้วยนะ มณีจันทร์เนี่ยที่มาของพระนางเนี่ยจะมีอยู่2แบบ แบบแรกเนี่ย พระนางนะจะเป็น เหมือนกับพระราชธิดาของพระเจ้าบุเรงนองใช่ไหม แล้วก็ ระหกระเหนในช่วงที่ปราบกบฏ ตอนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ย ถูกลอบปลงพระชน ซึ่งพระราชมารดาของพระนางเนี่ยก็ถูกหางเล่ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะตำนานเขาก็จะพูดไปแบบนั้น ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามณีจันทร์เนี่ยก็คือ เจ้าหญิงมอญ ไม่มีเชื้อสายใดๆเกี่ยวกับพระเจ้าบุเรงนองเลยคือจะแยกออกมาเลยนะครับ อันนี้คือที่มาของเจ้าขรัวมณีจันทร์หรือพระมเหสีพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระนเรศวรนะมณีจันทร์ ส่วนอีกพระองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระมเหสีเหมือนกันชื่อว่ามณีรัตนา พระมณีรัตนาพระองค์นี้เนี่ย ได้ถูกพูดถึงในบันทึกของคำให้การชาวกรุงเก่าหรือที่พวกพม่าเรียกว่าโยดยายาสวิงนะ ซึ่งได้ระบุไว้ในช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยขึ้นครองราชสมบัติ ซึ่งในบันทึกชาวกรุงเก่าเนี่ยเขาก็จะไล่ลำดับไปนะว่ามีการเชิญเครื่องราชตะกรุตภัณฑ์นู่นนี่นั่นมีการแต่งตั้งยศฝ่ายหน้าฝ่ายในอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาก็มีการเขียนชื่อ พระมเหสีคนสำคัญของสมเด็จพระนเรศวรไว้ในพระสุพรรณบัตร มีพระนามว่าพระมณีรัตนานะอันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าพระมณีรัตนาเนี่ยเป็นพระมเหสีน่าจะเป็นพระมเหสีระดับ มเหสีเอกก็เป็นได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น ราชวงศ์สุพรรณภูมินะจากการสันนิษฐานนะน่าจะเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมินะน่าจะมีเชื้อสาย พระมเหสีลำดับต่อมาที่ถูกพูดถึงอีกว่าเป็นพระมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรก็คือ โยธยามี้พระยานะครับ ซึ่งแปลความหมายว่าพระมเหสีแห่งอยุธยานะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะมีบันทึกไว้ในพงศาวดารพม่านะครับ สาเหตุก็เพราะว่าหลังจากที่จบศึกยุทธหัตถีไปแล้วนะ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นมหาอำนาจนะ เมืองประเทศราชน้อยใหญ่เนี่ยต่างก็เข้ามาสวามิภักดิ์กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมถึงเจ้าเมืองเชียงใหม่ด้วย ซึ่งเจ้าเมืองเชียงใหม่พระองค์นี้เนี่ยเราก็ถ้าดูกันในภาพยนตร์นะก็จะรู้ว่าเป็นพระราชโอรสองค์หนึ่งของ พระเจ้าบุเรงนองนะที่มีนามว่าอนรธาเมงสอนะ ซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่คนนี้เนี่ยเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเป็นพระราชธิดาองค์โตเลย และเขาก็ส่งมาเป็นมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทีแรกนะเขาก็เชิญเครื่องราชบรรณาการนะมาด้วย พร้อมกับสมเด็จพระเอกาทศรถนะที่เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ภายหลังนะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะก็แต่งตั้งให้พระราชธิดาของอนรธาเมงสอเนี่ย ขึ้นเป็นพระมเหสีอีกพระองค์หนึ่งในบันทึกของพม่านะครับ ซึ่งถ้าเรา ดูกันเป็นไทม์ไลน์ไปเนี่ยเราจะเห็นว่าการมีพระมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างรากฐานนะ ของอำนาจอยุธยาอำนาจในการปกครองของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยพระมเหสีพระองค์สุดท้ายเนี่ยพระนามว่าพระเอกสตรีเป็นพระมเหสี เฉลยมีศักดิ์ เพราะว่าเป็น พระราชธิดาของพระอนุชาเจ้าละแวก ต้องบอกว่าหลังจากที่พระนเรศวรนะตีกรุงละแวกแตก เจ้าละแวกเนี่ย บางบันทึกก็บอกว่าถูกสมเด็จพระนเรศวรนะทำปฐมกรรมบางบันทึกเนี่ยก็บอกว่าเจ้าละแวกเนี่ยหนีไปได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะ พระอนุชาน้องชายของเจ้าละแวกเนี่ยก็ถูกจับมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา และก็ได้พาพระราชธิดาองค์หนึ่งเนี่ยมาด้วย ซึ่งต่อไปภายหลังเนี่ยก็เป็นพระมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรอีกพระองค์หนึ่งที่มีพระนามว่าพระเอกกษัตรีก็เหมือนกับว่าภายหลังเนี่ยกัมพูชานะก็เกิดจลาจลอะไรประมาณนี้นะ จน พระมเหสีพระองค์นี้เนี่ยที่นามว่าพระเอกสตรีเนี่ยก็ไปทูลสมเด็จพระนเรศวรว่าขอให้พระราชบิดาของพระนางเนี่ยได้กลับไปครองกรุงละแวกเมืองละแวกนะให้เห็นแก่อาณาประชาราษฎร์แบบนี้เพราะว่าต้องเดือดร้อนจากการแย่งชิงอำนาจกันประมาณนี้นะสุดท้ายเนี่ยพระนเรศวรก็เลยยอมให้ อนุชาของเจ้าละแวกเนี่ย ที่เคยถูกสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจัดการไปนะกลับไปครอง กรุงละแวก ก็จบนะครับทั้งสี่พระนางนี่แหละ ก็คือเป็นพระมเหสีหมดเลย ซึ่ง สมัยอยุธยานะต้องบอกว่าพระมเหสีเนี่ย ไม่ทราบว่ามีการแต่งตั้งแบบ สี่ทิศไหมหรือว่ามีแบบว่า มเหสีซ้ายขวา มเหสีกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้คือหลักฐานค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าแต่ละบันทึกที่ผมพูดมาเนี่ยต่างก็บอกว่าคนนี้เนี่ยพระนางคนนี้พระนางคนนี้เนี่ยเป็นพระมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่สิ่งหนึ่งนะที่เราจะรู้จากทุกบันทึกเลยก็คือจะเห็นว่า เบื้องหลังของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เป็นฝ่ายในเนี่ย พระนางแต่ละคนนะก็แบบมีดีกรี นะแบบไม่ธรรมดานะ ที่จะสามารถที่จะ พยุงอำนาจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตามเมืองประเทศราชต่างๆนะอย่างพวกเมืองมอญ เมืองเชียงใหม่ หรือแม้แต่ราชวงศ์เดิมของอยุธยาแล้วก็ละแวกนะ ให้มาอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ได้อย่างแน่นแฟ้นนะ สมกับเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอำนาจเนี่ยสมบูรณ์นะครับทั้งทางโลกทางธรรม และก็ฝ่ายในก็เข้มแข็งมั่นคงนะเพื่อนๆนะ จริงๆเชื่อว่าน่าจะมี บรรดาพระชายาพระสนมที่เป็น เมืองประเทศราชมากกว่านี้นะในมุมผมนะผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกเพียงแต่ว่าในบันทึกเขาไม่ได้ระบุไว้เท่านั้นเลยครับ และก็บางทีเนี่ยพระองค์ท่านนะก็อาจจะพระราชทานให้กับ พระอนุชาบ้างก็เป็นได้นะอาจจะให้เป็นพระชายาของพระเอกาทศรถบ้างนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้จะได้รับแบบความรู้ที่บางเรื่องก็ยังไม่เคยทราบนะหรือเคยทราบแล้วก็จะได้เพิ่มเติมความรู้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใดนะก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยและที่สำคัญนะก็ต้องบอกว่าเป็นการไลฟ์สดนะบางทีอาจจะแบบติดๆขัดๆบ้างนะเพื่อนๆแล้วก็เรื่องของมณีจันทร์เนี่ย ต่อไปนะ จะไปเชื่อมกับ ตำนานของ ปลูอัมพวันนะ เดี๋ยว จะมาเล่ากันอีกทีนะ เกี่ยวกับพระราชโอรสของ มเหสีมณีจันทร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ